Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว พระเจ้าของชนทุกรุ่น สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ข้อที่สี่ คนรุ่นหนึ่งจะยกย่องพระราชกิจของพระองค์ให้อีกคนรุ่นหนึ่งฟัง และจะประกาศกิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์ ชีวิตของมนุษย์ดำรงอยู่เพียงชนรุ่นหนึ่ง แล้วก็จากไป แต่สำหรับพระเจ้าแล้ว พระองค์ดำรงอยู่นิจนิรันดร์กาล พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของทุกชนรุ่น ดังที่เรียกว่าพระเจ้าของอับราฮัม อิสอัค และยาโคบ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของแต่ละชนรุ่นในโลกนี้ การนมัสการสรรเสริญของชนรุ่นหนึ่งส่งต่อชนอีกรุ่นหนึ่ง ความเชื่อที่เข้มแข็งจากรุ่นหนึ่งส่งต่อรุ่นต่อไป และการปรนนิบัติด้วยหัวใจจากชนรุ่นหนึ่งไปสู่ชนอีกรุ่นหนึ่ง จนกว่าพระสิริของพระเจ้าจะเต็มแผ่นดินโลก ทำให้การสร้างชนรุ่นต่างๆในคริสตจักรเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าสร้างความพอใจสำหรับชนรุ่นหนึ่งเท่านั้น เมื่อเราเป็นประชากรของพระเจ้ามาร่วมกันในพระกายของพระคริสต์ เราไม่ได้แสวงหาความพึงพอใจ การช่วยเหลือ การอวยพรจากพระเจ้าเพื่อเราเท่านั้น แต่เราต้องส่งผ่านความเชื่อ การนมัสการ การปรนนิบัติไปสู่รุ่นต่อไปด้วย วันนี้พระเจ้าต้องการให้เรามองดูชนรุ่นต่อไปในคริสตจักรของเรา เปิดหัวใจของเราเพื่อรับพวกเขาเข้ามาในใจของเรา ลงมือลงแรง สร้างชนรุ่นต่างๆในคริสตจักรให้รู้จักพระเจ้า นมัสการเทิดทูนพระองค์ และปรนนิบัติพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ